กราบสวัสดี ผู้ติดตามยูทูบทุกคนนะครับ น้องๆหนูๆเด็กเห่อหมอยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม เอ เค มังกรนะครับ เออห้า สองปีผมไม่ลงคลิปนี้แปลว่าผมเป็นทหารนะครับ ใครเนี่ย ก็ขอไปสุ่ม เอ เค มังกรก่อนนะครับ โอ้ โอเคครับ วันนี้ผมมาสุ่ม เอ เค มังกรนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลยครับ ปีหนึ่งมาครั้งเดียวนะครับเนี่ย ผมจะเอาของที่ผมมีแล้วออกนะครับ เนี่ยเนี่ยเอาว่าผมแค่นี้ออกอะ เอาไปเลยนะครับ เก้าเพชรครับ แอแฮม เปิดไปเลยครับ เปิดไปเลย ตกลงส่งใส่ไปครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนี่ย โอ้ย สองเจ็ดวัน เอ เค มังกร เฮ้ย ผมว่าผมเหมาหมดตู้ครับเนี่ย เดี๋ยวสุ่มคาตานะโซเลยครับเนี่ย กูรู้ว่ามันเกลือ กูก็ สุ่มไอ้เหี้ย โอ้ กูรู้ว่ามึงเกลือ กูก็สุ่มมึง เอา กูว่ามึงเกลือ กูรู้ว่ามึงเกลือ กูก็สุ่มมึง ถ้ามึงออกก่อน เฮ้ย เหี้ย กูพอไอ้สัตว์ กูสลาดพอ น้องๆหนูๆ โอ้โห ผมสลาดพอครับ มันไม่ได้กินผมหรอก เนี่ยเนี่ย เนี่ย ครั้งเดียวออกเลย ดูเลยครับเนี่ย อ้าน ดวงดีเกิน เฮ้ย โอ้ย อีกครับ ดวงดี ขอปืนเนี่ย เอ้า เฮ้ย หรือว่าผมจะพอแค่นี้ครับเนี่ย ผมคุ้มแล้วนะครับเนี่ย ถ้าผมบอกข้างล่างมันไม่คุ้มนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ย ผมผม อยากเห็นผมสุ่มว่า ว่าผมสุ่มคาตานะ เฮ้ย ไม่สุ่มเลย ลอง ลองดู เพชรผม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เอ้า สุ่มคาตานะ กดไลค์ให้ผมด้วยครับ น้องหนูหนู เฮ้ย เฮ้ย ไปให้สุด เฮ้ย คุ้มไหมครับผมคุ้มเอ้าผมคุ้มไหมครับน้องๆหนูๆดูนะครับเนี่ย คลิปนี้ผมคุ้มครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค ดูพี่เป็นตัวอย่างน้องๆหนูๆ เฮ้ย เนี่ยเอาให้สุดครับให้สุดครับ จะโง่ไหมวะเนี่ยจะโง่ไหมวะไม่โง่มั้ง เฮ้ยของถาวรทุกชิ้นอะครับ อันนี้ผมไม่สุ่มนะครับนี่ขอสุ่มอันเนี้ยมัน น่าจะคุ้มกว่าครับ เฮ้ยสีทองสีทอง เฮ้ยเหี้ย ทุกความลงทุนการทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับเนี่ย เฮ้ยผมคุ้มนะเฮ้ย เนี่ยผมได้เนี่ยผมโคตรคุ้มเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมโคตรคุ้มเลย โอ้โห เฮ้ย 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 คุณมีด้วยเหรอครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยดิ ร้อยยี่สิบ ผมลองเปิด เนี่ยอาวุธผมได้เนี่ยอาวุธเนี่ย ดาบคาตานะเนี่ย โคตรคุ้มอ่ะน้องๆว่าผมคุ้มไหมครับเนี่ย โอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโอ้โหเหี้ยจระเข้บังเอ้ยไดโนเสาร์ เออเดี๋ยวผมมีเนี่ยกล่องไอ้เนี่ยไอเคมังกรเนี่ยไอชิ้นส่วนมั้ง มันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอื่นๆเนี่ยแหละ นอกจากไม่ผิดอ่ะ กูเปิดหมดแล้ววะเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยโอ้ไม่ใช่ เอ เค โอ้ยเนี่ย เอ เค มังกร เปิดสามสิบหมดเลยครับ ที่คลิปนี้น้องๆกดไลค์ให้คลิปด้วยนะครับ พี่หิวไลค์อะครับน้องๆ พี่โดนทหารอีกแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่ว่ะ มันจะพอไหมเนี่ย เฮ้ยสิบสี่อันอีเหี้ย โอ้โห ถ้าพี่อัพเมื่อไหร่พี่จะอัปเดตให้น้องๆดูนะครับ ถึงมันจะเป็นปืนเก่าแต่พี่ก็คุ้มอะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมที่ผมโม้เนี่ยครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอรับกล่องแป๊บ